ไกล ห่างกันครั้งใด หัวใจ ไม่เคยว่างงาน เพราะว่าคิดถึงเธอทุกวัน เป็นคนสำคัญ ที่ฝันอยากเจอ คิดถึงเสมอเพียงเจอคนหน้าคล้ายๆฟังคำพูดคราใด หัวใจก็แปลเป็นเธอ นับแค่เศษนาทีเพียง <laughs> Good morning. How are you today? สวัสดีเพื่อนๆนะครับมัลเบอรี่เขาตาเที่ยงแอดนครพนมผมณหนวดเกษตร นอกโรงเรียนนอกโรงเรียนณหนวดกลับมาก็เหมือนเดิมพร้อมกับเอกลักษณ์ก็คือการร้องเพลง ที่จำเนื้อไม่ได้ จำได้ก็จำผิดอะไรประมาณนี้นะ <laughs> วันนี้เรากลับมาเจอกันสาวๆฮะสาวๆ <laughs> วันนี้เรากลับมาเจอกันเหมือนเดิมนะครับ ทางช่องนี้นะครับหลังจากที่น้าหนวดหายไปหลายมื้อหลายเวน เนื่องจากว่า โทรศัพท์เครื่องนี้มันตกน้ำนะ ผมไป ปลูกตะไคร้แล้วทีนี้ตักน้ำก้มไปตักน้ำในสระ โทรศัพท์ก็ตกจ๋อมลงไปก็ไม่รู้ตัวหรอกนะฮะว่าโทรศัพท์ตก แต่ทีนี้ โทรหาก็เหมือนกับโทรศัพท์ปิดเครื่อง ก็ไม่รู้จะทำไงก็นึกย้อนกลับไปว่าเอ๊ะตะกี้เราไปทำอะไรตรงไหน ก็ลงไปโฮมดู ในสระนะฮะ เกือบครึ่งชั่วโมงได้นะครับ ที่ตกลงไปในสระ นะแล้วน้าหนวดก็เอาขึ้นมาเสร็จปุ๊บพอกดดูมันยังติดอยู่ หลังจากนั้นก็คือปิดเครื่องแล้วก็นำไปแช่ไว้ในถังข้าวสาร2 วันกลับมาใช้ได้ปกติวิธีการนี้นะถ้าใครทำโทรศัพท์ตกน้ำนะครับ โทรศัพท์ ที่มันไม่สามารถจะแกะเครื่องแกะอะไรได้นะก็ลองดูแล้วกันนะฮะ เนื่องจากว่าน้าหนวดได้ไม่ได้พาไปหาช่างอะไร ไม่มีตังค์ <laughs> วันนี้มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า วันนี้น้าหนวดจะมาพาเพื่อนๆเนี่ยมาดูหม่อน แล้วก็ จะมากันในหัวข้อของ การหยุดยอดหม่อนของเรา นะครับ การหยุดยอดหม่อนเนื่องจากว่าตอนนี้หม่อนของเราเนี่ย ได้ลักษณะก็คือความสูงตามที่เราต้องการแล้ว ตอนนี้คือเราพอแล้วสำหรับ ขนาดความสูงประมาณนี้ ความสูงก็ตอนนี้ก็เฉลี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ 180ถึง2เมตรนะฮะแต่ละต้นเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยเท่ากันแต่เฉลี่ยอยู่ประมาณนี้นะครับประมาณ180เซนถึง2เมตรนะครับเพราะฉะนั้นทีนี้น้าหนวดก็อยากจะให้หม่อนของเราเนี่ย หยุดความสูงอยู่เพียงแค่นี้หยุดอยู่แค่นี้เลยก็คือไม่อยากให้สูงต่อแล้วเพราะว่าถ้าสูงต่อเนี่ยก็จะสูงเกินไป นะครับน้าหนวดอยากจะได้ทรงพุ่มที่แบบว่ากำลังดี ทีนี้ น้าหนวดจะมีวิธีการยังไง เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง ง่ายมากนะฮะ ตอนนี้ก็จะมีผลตุ๊กตาที่ติดออกมาบ้าง นะครับหลายๆต้น เดี๋ยวให้ดูก่อน ชมกันสักนิดก่อนนะเพราะว่าหลายคนบอกว่าเฮ้ยโตเร็วจังเลยหม่อนน้าหนวดตอนนี้ดูสิ เห็นไหมฮะตอนนี้ก็คือ ได้ ตามที่เรากำหนดแล้ว อันนี้ผลตุ๊กตานกมากินนะนกมากินทุกวันเลย นะครับ นี่ เห็นไหมฮะ อันนี้รอยที่นกกิน เนี่ยก็จะเป็นผลตุ๊กตาออกมาเนี่ยผลตุ๊กตานี่จะออกมาหลังจากที่เราตัดกิ่งนะฮะ จะออกจากกิ่งอวบๆแต่พวกนี้ก็ต่อไปก็จะติดผลหมดเลย ทีนี้มาเข้าเรื่องนะครับ วิธีการหยุดยอดของน้าหนวดเนี่ยก็คือให้เขาหยุดการเจริญเติบโตไม่ให้เขาสูงเกินไปแล้ว นะครับวิธีการง่ายๆนั่นก็คือ เรากำหนดน้ำ กำหนดน้ำก็คือ หลังจากที่ได้ความสูงตามที่เราต้องการแล้ว นะครับน้าหนวดก็หยุดให้น้ำเลยตอนนี้หยุดมาได้ประมาณ3วันแล้วแต่ก่อนหน้าที่เราจะหยุดเนี่ยก็คือ ฝนตกมา ช่วงนั้นฝนตกมาประมาณ สัก2วันนะครับเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ตามโคนก็ยังมีความชุ่มชื้นอยู่บ้างเล็กน้อยแต่ที่นี่น่ะอากาศร้อนแล้วก็แห้งมาก ไม่ใช่อากาศร้อนอากาศหนาวนะครับอากาศหนาวแต่ว่าแล้งมากแล้วก็แห้งจัดเลยนะครับมองไปรอบๆเนี่ย นะครับแห้งหมดแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการก็คือง่ายช่วงนี้ก็คือหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ย น้าหนวดก็จะเริ่มงดน้ำตอนนี้งดมาได้3วันแล้วอย่างที่บอกก็คือไม่ให้น้ำมาแล้ว3วัน นะครับ ทีนี้เรามาสังเกตง่ายๆนะที่เราก็มาสังเกตที่ยอดของเขา ถ้าเราเริ่มงดน้ำปุ๊บเนี่ยนะครับ ยอดหม่อนของเราเนี่ย ก็จะค่อยๆเล็กลง นะครับ ก่อนที่จะเล็กเนี่ยถ้าสมมติว่าเรางดได้สุดแล้วเนี่ยนะครับยอดก็จะเริ่มเฉานิดๆถ้าเฉานิดๆแสดงว่าโอเคแล้วเขาเริ่มหยุดแล้วพอยอดเริ่มเฉานิดๆเนี่ย ทีนี้ นะครับยอดเริ่มเฉาเสร็จปุ๊บเนี่ย ให้เราให้น้ำทีเนี้ยแต่อย่าให้เยอะนะครับให้แค่นิดเดียวให้พอดินรู้สึกว่าดินข้างบนเนี่ยชุ่มๆแค่นี้ก็พอเพื่อเลี้ยงต้นเขาอย่าให้ยอดเขาเนี่ยมันพับมันงออะไรประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวผมหาต้นที่ เริ่มหยุด แบบที่เริ่มเฉาๆมีไหม โอ้ไม่มีเลยไม่มีเฉาเลย <laughs> ก็มีประมาณนี้หมดเลย <laughs> เนี่ยนะฮะ ถ้าเราไม่หยุดนะถ้าเราไม่หยุดยอดของเขานะยอดเขาจะอวบไปประมาณเนี้ย จะอวบแบบเนี้ยแล้วก็จะอวบไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็จะยาวไปอีก นะครับเขาจะทอดยอดยาวไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นวิธีการง่ายๆนะครับก็คือ การงดน้ำของเขานั่นเอง นี่หม่อนตุ๊กตาอันนี้กุลิโกะมาห่อไว้นี่ไม่กินนี่สุกแล้วนี่ นะก็คือง่ายๆแค่นี้นะครับก็คือการงดน้ำเนี่ยดูไต้หวันสตรอเบอรี่เห็นไหมฮะ พอเราเริ่มงดน้ำเนี่ย ยอดเขาจะเริ่มหยุดแล้วเห็นไหมครับ เนี่ยแบบเนี้ยยอดจะเล็กลงเล็กลงจะมองเห็นได้ชัดเลย แล้วก็จะหยุดไปเองหยุดโดยอัตโนมัติเลย เนี่ยเห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นเวลาหม่อนเรา ต้นสูง สูงแบบโอ้โหสูงมากแล้วตอนนี้ทำยังไงดีนะหนวด วิธีการก็คือง่ายนิดเดียว ก็คือการ งดน้ำค่อนเองเนี่ยเห็นไหมฮะเริ่มแล้วเนี่ย อันนี้ถ้าเราไม่งดเนี่ยนะ โอ้โหจะอวบยาวขึ้นไปเรื่อยๆแต่พอได้รับการงดน้ำใบเริ่มตกแล้วฮะตอนนี้ใบเริ่มตกเลยเห็นไหม เนี่ยใบเขาเริ่มตก แล้วยอดเขาเริ่มหยุด ง่ายมากเลยวิธีการเนี้ย นะครับและพอหลังจากนี้ทำไงต่อก็อย่างที่หนวดบอกตะกี้นะครับหลังจากที่เรางดน้ำเราเห็นแล้วว่ายอดเขาเริ่มตกแล้วนะครับยอดเริ่มเฉาแล้วทีนี้เราก็กลับมาให้น้ำเหมือนเดิมแต่ว่าอย่าให้ในปริมาณที่เยอะนะครับอย่าให้ในปริมาณที่เยอะให้ในปริมาณที่ให้เขาพอชุ่ม เขาก็สามารถจะไปเลี้ยงกิ่งเลี้ยงก้านแล้วก็จะดึงธาตุอาหารเนี่ย มาเลี้ยงไว้ที่ตาของเขาทีเนี้ย มาเลี้ยงไว้ที่ตาของเขาโดยที่เขาจะไม่ส่ง ธาตุอาหารหรือว่าน้ำเลี้ยงขึ้นมาที่ยอดแล้ว นะครับเพราะว่าอะไร เพราะว่าน้ำเขาไม่พอที่จะส่งไปหายอดเขาก็จะเริ่มเลี้ยงตาเพราะว่าเขาตกใจเขากลัวพอเขาเลี้ยงตาธาตุอาหารก็จะไปอยู่ที่ตาและหลังจากนั้น เราก็สามารถจะทำผลได้เลย นะครับพอเขาเลี้ยงตาเต็มที่แล้วใบเขาเริ่มแก่ใบเริ่มกรอบแล้วทีเนี้ย ใบเริ่มแก่เริ่มกรอบเราสามารถจะงดน้ำหยุดเลยได้เลยแล้วก็มาใส่ปุ๋ยแล้วก็อัดน้ำให้เขาหลังจากนั้นก็ ทำผลได้เลย นะครับอันนี้คือในกรณีของหม่อนที่ติดผลง่ายก่อนนะถ้าหม่อนที่ติดผลยากก็ทำวิธีการนี้เช่นเดียวกันแต่ว่าอาจจะต้องรอผลจากกิ่งแขนงที่แตกมาอีกทีหนึ่ง นะครับ ง่ายๆนะฮะน่าจะเข้าใจง่ายนะครับท่านใดไม่เข้าใจหรือว่าท่านใดที่ต้องการที่จะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถ จะสอบถามมาได้คอมเมนต์มาได้หรือว่าต้องการจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมแบบจริงๆจังๆแบบโอ้น้าหนวดผมจะปลูกหม่อน อะไรแบบเนี้ยก็สามารถจะโทรมาได้ทางเบอร์ 095-4321434 นะครับ 095-4321434 มัลเบอรี่เขาตาเที่ยง แอทนครพนมนะครับ อ่ะวันนี้ สาระเรื่องราวดีๆ แบบนี้น้าหนวดก็จะนำมาฝากเพื่อนๆกันบ่อยสำหรับคนที่ปลูกหม่อนหรือปลูกมัลเบอรี่ นะครับ ก่อนจากกันวันนี้เราก็ฝากช่องกันเหมือนเดิมช่องพี่ต้อม โหดูผลตุ๊กตาโอ้ ป๊าด ฮะเดี๋ยวเราค่อยมาทำคลิปสักทีหนึ่งต้นนี้ ฝากช่องพี่ต้อมด้วยนะครับ ต้อมปลูกผักสวนครัว การ์เด้นแปลนนะจ๊ะ เข้าไปติดตามรับชมได้เลยช่องพี่ต้อม ช่องที่มีทั้งสาระความรู้มากมาย รวมไปถึงความบันเทิง หลากหลายต่างๆ นานา นะครับ จะดูเรื่องวิธีการขยายพันธุ์พืชการปลูกพืชปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ปลูกแบบง่ายๆ ปลอดสารพิษสารเคมีต้องช่องนี้เลยต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแปลนนะครับ อีกช่องหนึ่งนะครับ ช่องพี่เอนะครับ ก้าวทีละก้าว เกษตรอินทรีย์ ช่องนี้ก็เป็นช่องเกษตรการเรียนรู้วิธีการปลูกพืชปลูกไม้ต่างๆ เนี่ย แบบง่ายๆ และที่สำคัญก็คือปลอดสารพิษสารเคมีด้วย ต้องช่องนี้เลยนะครับ ก้าวทีละก้าวเกษตรอินทรีย์ ส่วนน้าหนวดเกษตรนอกโรงเรียนวันนี้ลาทุกท่านไปก่อนออกฝากช่องน้าหนวดอีกช่องหนึ่งนะครับ เกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ ขยายเป็น และกลับมาเจอกันใหม่ คลิปหน้าสำหรับวันนี้มีความสุขมากมายทั้งร่างกายและจิตใจอย่าลืมนะครับ คิดดีพูดดีทำดี และท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตน้าหนวดลาไปแล้ว สวัสดีครับ
ฟากฟ้ายามเย็นเห็นแสงรำไร อาทิตย์จะลับโลกไป พระจันทร์จะโผล่ขึ้นมา